อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วค่ะ มายโอโซน เขาใหญ่นะคะ รีสอร์ทหรูในอาคารขนาดใหญ่ที่มีป้อมปราการและหอคอยแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่เขียวชอุ่มนะคะ โดยอยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลขสองเพียง สิบสาม กิโล และห่างจากตลาดน้ำเขาใหญ่ สิบเก้า กิโลค่ะ ฟินมากๆ ทั้งยามเช้าและยามเย็นนะคะ ส่วนห้องพักนะคะ หรูหรานะคะ เปิดห้องน้ำเข้าไปนะคะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำกว้างมากนะคะ จัดเต็มนะคะ ส่วนในห้องนะคะ มีมุมนั่งทำงานนะคะ ดูทีวีพักผ่อนนะคะ ส่วนเตียงเนี่ยเป็นเตียง หก ฟุตไซส์ใหญ่นะคะ king size นะคะ มีมุมนั่งเล่น โซฟานั่งนิ่มๆ เปิดด้านนอกระเบียงไปนะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว ผ้าไทยไปได้ทุกที่นะคะ นะคะ วันนี้โมใส่กระโปรงนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ไม่ยาวมากนะคะ สะดวกกับการเดินทางค่ะ สบายชิลๆนะคะ มีชิงช้าให้เล่นชอบมาก นึกถึงตอนสมัยเด็กๆเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำ จะว่ายตอนไหนก็ว่ายไปเถอะค่ะ ได้ออกกำลังกายนะคะ ฟินมากกับโซนสระว่ายน้ำนะคะ ภายในก็ตกแต่งนะคะ สไตล์อังกฤษนะคะ สวยงาม สระว่ายน้ำกว้างมากนะคะ ถ้าใครมีลูกหลานนะคะ พามาเที่ยวนะคะ สระว่ายน้ำเนี่ยโหใหญ่ อาหารนะคะก็อร่อยนะคะ เป็นอาหารที่เลิศรสนะจ๊ะ อาหารมีหลายประเภทนะคะ แล้วแต่จะสั่งนะคะ มื้อนี้ฟินเบอร์นะคะ มื้อเย็น มื้อเช้าก็เป็นอาหารแบบ เอ่อ ฝรั่งนะคะ เบาๆนะคะ แต่ละมุมนี่ถ่ายรูปได้สวยมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ มายโอโซน เขาใหญ่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ